ลื่อนที่กัน
ใช่แล้วนะคะ จังหวัดเคลื่อนที่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะคุณผู้ชมค่ะทางด้านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ คุณสรัญยูมีทองคำนะคะ เป็นประธานเปิดโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 8 แล้วนะคะ กิจกรรมภายในงานคุณผู้ชมค่ะ เหมือนเดิมเลย มีการออกหน่วยบริการของหน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจให้บริการประชาชนในพื้นที่วันนี้มีไปกว่า 50 หน่วยงานเลยนะคะ มีการมอบทุนการศึกษา มอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาทางสังคม มอบพันธุ์ปลาให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มอบถุงยังชีพ จากนั้นค่ะ ก็ตรวจเยี่ยมหน่วยบริการประชาชนที่มาให้บริการพี่น้องประชาชนทุกหน่วยเลยค่ะ
มีปัญหาในพื้นที่ครับที่ต้องการการรับสนับสนุนและเสนอนะฮะเป็นเรื่องของคมนาคมนะฮะเรื่องของการขุดลอกคลองเพิ่มประสิทธิภาพการกักเก็บน้ำการสนับสนุนไฟฟ้าระบบไฟฟ้าส่องสว่างถนนเป็นการส่งเสริมความปลอดภัยในพื้นที่ครับโอกาสเดียวกันนี้ท่านผู้ว่าครับได้พิจารณาอนุมัติงบเหลือจ่ายสนับสนุนประเพณีแข่งขันเรือยาวที่บึงสัมพันธ์ด้วยนะครับส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ต่อไปนะครับ
ว้าว